ธัมมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กาดอัญชลีตัง หิวรัง อายาจทา สันติทาสัตตา ปราชาคาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโข ปัพพชาติ ณ บัดนี้ ลูกเณรจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องอานิสงส์ของการบวช เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาบรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายสืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย หน่อไม้ไผ่ย่อมงอกออกมาเป็นกอไผ่ ให้ความร่มเย็นเป็นสุข และประดับประดาวัดวาอาคารบ้านเรือนฉันใด สามเณรก็เป็นเหล่ากอของสมณะ คือพระภิกษุ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระพุทธบริษัทสี่ ที่คอยปกปักรักษาพระพุทธศาสนาฉันนั้น ถ้าไม่มีสามเณรก็ไม่มีพระภิกษุ ดุจไม่มีหน่อไผ่ก็ไม่มีกอไผ่ฉันนั้น ท่านผู้รู้ให้ความหมายของคำว่าสามเณรไว้อย่างน่าสนใจและน่าติดตาม ดังนี้คือ ผู้ดำรงเพศอย่างภิกษุ แต่สมาทานศีล 10 เรียกสั้นๆ ว่าเณร ความจริงการบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา เริ่มแรกจริงๆ ก็บวชเป็นพระเลย โดยพระพุทธเจ้าทรงประทานการบวชให้ ดังปัญจวัคคีย์ภิกษุรุ่นแรก พระองค์ตรัสว่า เอหิภิกขุ จงมาเป็นภิกษุด้วยกันเถิด เท่านั้น ท่านเหล่านั้นก็กลายเป็นภิกษุในทันทีต่อมา เมื่อผู้ขอบวชมีมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงประทานอำนาจการบวชแก่พระสงฆ์ การบวชมีพิธีรีตองขึ้น เช่น มีกำหนดคุณสมบัติของผู้มาขอบวช มีอุปัชฌาย์เป็นผู้เป็นประธานในการบวช การบวชเณรปรากฏครั้งแรกเมื่อราหุลกุมารติดตามทูลขอทรัพย์สมบัติตามคำสั่งของผู้เป็นมารดา พระพุทธเจ้าทรงดำริว่าการให้อริยทรัพย์ดีกว่าการให้ทรัพย์ธรรมดา จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรบวชให้ราหุลกุมาร สามเณรราหุลบวชมาแล้วก็อยู่ในความดูแลของพระอุปัชฌาย์คือพระสารีบุตร ตามหน้าที่ในพระวินัย จนได้รับการยกย่องสรรเสริญถึงคุณสมบัติที่เป็นต้นแบบในทางสร้างสรรค์3อย่าง คือ 1. เป็นผู้ว่าง่าย ไม่ถือตัวว่าเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า 2. เป็นผู้ใฝ่การศึกษาอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่นในด้านผู้ใฝ่การศึกษา ข้อ 3 เป็นผู้มีความเคารพและกตัญญูกตเวทีต่อพระอุปัชฌาย์อย่างยิ่ง เข้าตำราโบราณที่ว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น สามเณรราหุลนับว่าเป็นบิดาของสามเณรทั้งหลายในปัจจุบัน มีท่านผู้รู้กล่าวไว้น่าคิดที่บอกว่า ยากอะไรไม่ยากเท่าปฏิสังขรณ์ ถอนอะไรไม่ยากเท่าถอนมานะ ละอะไรไม่ยากเท่าละกามคุณ บุญอะไรไม่สู้บุญพระบัญชา บรรพชา ฉะนั้นการบรรพชาหรือการบวชเป็นสามเณรนั้น ถือว่าเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ทั้งแก่ผู้บวชและผู้จัดให้มีการบวช เพราะผู้บวชได้มีโอกาสเข้ามาใช้ชีวิตแบบบรรพชิตจริงๆ ได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติเป็นหลักใจ ได้สนองพระคุณบิดามารดา ผู้เป็นบุพการี ส่วนบิดามารดาและวงคณาญาติ วงศาคณาญาติ ย่อมได้โอกาสทำบุญเป็นพิเศษ เท่ากับได้บวชใจไปด้วย นอกจากนี้การบวชยังทำให้เกิดผลดีทั้งฝ่ายศาสนจักรและอาณาจักร ฝ่ายศาสนจักรหรือวัดไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ หอฉัน ย่อมมีความหมายขึ้น เพราะมีผู้นำมาใช้ประโยชน์ ฝ่ายอาณาจักรหรือฝ่ายบ้านเมืองก็ได้รับความสงบร่มเย็น ได้สงวนทรัพยากรของชาติ ได้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามไว้ ที่สำคัญคือ การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนของชาติได้อย่างแยบยล และมีผลมหาศาลเหนืออื่นใด คือ การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันชาติ พระพุทธศาสนา และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สุดท้ายนี้ลูกเณรขออำนวยอวยพรให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญในชีวิตและหน้าที่การงาน บุญใดล้ำ ธรรมใดเลิศ คำใดประเสริฐ จงบังเกิดแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา ลูกเณรขอยุติลงคงไว้เพียงแต่เท่านี้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา